บัณฑิตนิลกาฬ บทที่หนึ่งร้อยหก มรสุมในคุกศิลา สตรีนางนั้นส่งเสียงได้คำเดียวก็หยุดชะงักไว้หน้าขาวซีดร่างสั่นระริกไม่หยุดยั้งเต็งเฮากล่าวเสียงเย็นยะเยียบ นำพาเราลงสู่คุกใต้ดิน สตรีผู้แลคุกกล่าวเสียงสั่นสะท้าน หรือท่านเป็นนักศึกษาพเนจร ไม่ผิดเป็นเราเอง ท่านคิดทำอย่างไร ไม่ต้องกล่าวมากความนำทางภายใต้ปลายกระบี่ที่จ่อคุกคามสตรีนางนั้นได้แต่หันกายไปยกมือกดผนังห้องเสียงครืดครืดพันดังเตียงนอนเคลื่อนไปอย่างด้านข้างจากนั้นใช้ปลายเท้าแตะสัมผัสพื้นประตูลับบานหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจัดสร้างบันไดศิลาทอดเฉียงเฉียงลงไป เบื้องล่างมืดมิดสนิทมิเห็นก้นเต็งเฮาจ่อปลายกระบี่ไปยังกลางหลังฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า ลงไป ก้าวย่างลงไปตามขั้นบันไดประมาณสามวาจึงเปลี่ยนเป็นลุดหน้าตรงไปเต็งเฮาอาศัยสายตาอันคมกล้า จำแนกทิศทางได้อย่างเลือนลางผืนอุโมงค์ชื้นแฉะบรรยากาศเยือกเย็นมุ่งหน้าหลายวาพันเลี้ยวขวาปรากฏซี่กรงเหล็กจัดสร้างขวางทาง เมื่อบรรลุถึงหน้าซี่กรงเต็งเฮาเพ่งตาไปภายในคุกคุมขังเพียงเห็นเงาดำสายหนึ่งขดกายอยู่มุมห้องจำแนกไม่ออกว่าเป็นบุคคลเยี่ยงไร พันเห็นบนผนังแขวนโคมน้ำมันดวงหนึ่งดังนั้นเสือกส่งปลายกระบี่ไปกล่าวว่า จุดโคมไฟขึ้น สตรีนางนั้นถูกปลายกระบี่ทิ่มแทงจนสยิวกายอย่างหนาวเหน็บกล่าวว่า เราหามีชุดไฟไหม เต็งเฮาอับจนปัญญาได้แต่กล่าวว่า บัดนี้เปิดประตูคุกออกสตรีนางนั้นยื่นมือจี้ไปยังช่องเล็กๆบนผนังข้างซี่กรงซี่กรงเหล็กพันเลื่อนขึ้นไปหกเชียกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรเข้าไปเถอะ ท่านเข้าไปก่อน นี่เรานำพาท่านมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เต็งเฮาเสือกส่งปลายกระบี่ไปอีกคราสตรีนางนั้นอุทานออกมาสาวเท้าเข้าไปอย่างไม่ยินยอมเต็งเฮาจึงถลันตามติดเข้าไป เงาร่างที่ขดกายอยู่ขายได้ยินซุ้มเสียงผู้คนจึงยันกายลุกขึ้นนั่งเต็งเฮาค่อยเห็นชัดตาร้องโพ่งว่า เล่าสอจื้อพี่สะใภ้ผู้ชรา ผู้ถูกคุมขังกับเป็นภรรยาไล่ลมขวาเงา นางเท่าเครือทรเต็งเฮาพุ่งผ่านจนล่างสนลิก ดูจากท่าทีอันซูบซีดอิดโรยของฝ่ายตรงข้ามแสดงว่าเผชิญกับการเคี่ยวเข็นทรมานมิน้อย นางเท่ากระทอนอาจบางทีสูญเสียพลังฝีมือสองตาที่แตกซ่านไม่อาจเห็นภาพพจน์ในความมืดมิดนี้ได้ต้องกล่าวเสียงสั่นระริก เป็นผู้ใด ผู้น้องเต็งเฮาโอ้น้องเราเชื่อไหนมาถึงที่นี้ สตรีนางนั้นฉกฉวยโอกาสที่เต็งเฮากล่าววาจาพันถลันกายพุ่งออกจากประตูคุกโดยระดับความเร็วดุจประกายไฟแลบพุ่งแต่ปฏิกิริยาของเต็งเฮาว่องไวถึงปานใดตวัดกระบี่ฟาดฟันไปน่าเสียดายที่พลาดผิดพั่ววูบไม่อาจทิ่มแทงถูกแววเสียงดังโครมซี่กรงเหล็ก เลื่อนปิดลงดังเดิมเต็งเฮาขุ่นแขนจนแทบมีควันพวยพุ่งจากร่างซี่กรงเหล็กยาวเท่าแขนเด็กยังมีเหล็กเส้นทอดขวางคิดอาศัยพละกำลังงัดง้างออกนับว่ากระทำมิได้สตรีนางนั้นยืนหยัดอยู่นอกซี่กรงหัวเราะเฮอะหะกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรนี่เป็นการแสหาจุดอับของเจ้าเองคิกคิกคิกป้อมเรากำลังกังวลว่าไม่อาจจัดการกับเจ้าคิดไม่ถึงว่าเราเตียยี่เนี้ยกับประกอบความดีความชอบได้ นางเท่าพระทรกล่าวเสียงสั่นสะท้าน น้องเราท่านก็ถูกคุมขังด้วย เต็งเฮาไม่ตอบคำซุกเก็บกระบี่ยื่นมือลอดช่องซี่กรงออกไปกวักมือเรียกหาว่าเตียยี่เนี้ยพวกเราสามารถตกลงกัน เตียยี่เนี้ยบิดเอวสายสะโพกกล่าวว่า มีอันใดตกลงกันได้ สมมุติว่าท่านสามารถเสนอเงื่อนไขมาเพื่อปลดปล่อยท่านหรือคิกคิกคิกเราเตียยี่เนี้ยยังไม่โง่งมงายจนไม่รู้จักดีชั่ว หากท่านเกรงว่าข้าพเจ้าจะลงมือก่อนเสนอเงื่อนไขมาข้าพเจ้ายินดีมอบอาวุธไป เตียยี่เนียสาวท้ามาหลายก้าวห่างจากซี่กรงเหล็กไม่ถึงสี่เทียชไม้ชายตามองกล่าวว่า นักศึกษาพเนจร ท่านสง่างามยิ่งสร้างความหวั่นไหวแก่เรานักแต่ท่านเป็นบุคคลน่าสะพรึงกลัวไป บัดนี้เราจะส่งสัญญาณออก ย่อมมีผู้คนมาจัดการกับเจ้าเอง เต็งเฮายื่นสองมือออกนอกซี่กรงหันใจกลางฝ่ามือไปยังนางพันเกรงลมปานแล้วรังเข้าปรากฏพลังดึงดูดอันเข้มแข็งแกร่งกร้าวขมหนึ่งโดดรั้งเตียยี่เนียโซซัดโซเซเข้ามาเตียยี่เนียคาดฝันไม่ถึงว่าเต็งเฮาจะลงมือเยี่ยงนี้ยามไม่ทันระวังย่อมไม่อาจขัดขืนดิ้นรนเต็งเฮายื่นมือตะปบปราดก็คร่ากลุ่มชีพจรข้อมือของนางไว้ได้เตียยี่เนียรู้สึกสองแขนชาด้านพละกำลังเสื่อมสูญสิ้นแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอก้าวยางหวาดหวั่นขวัญเสีย นักศึกษาพเนจรพวกเราสามารถตกลงกันเต็งเฮาเข็นเสียงว่าสายไปแล้วเปิดซี่กรงเหล็กเถอะ หากแม้นเราบอกว่าไม่เล่า เราจะฉีกกระชากท่านตายคามือเตยี่เนียสถานทางร่างกล่าวว่า นักศึกษาพเนจร ท่านแม้สามารถออกจากคุกใต้ดินก็ไม่อาจพ้นจากหมู่บ้านไปได้ นั่นเป็นเรื่องของเราเอง จุดประสงค์ของท่านคิดช่วยคนกำมังแน่นอน บอกต่อท่านนางสูญเสียพลังฝีมือไปแล้วท่านไม่สามารถนำคนที่สูญเสียวิชาฝีมือออกจากหมู่บ้านเด็ดขาดเต็งเหาขบกรามกรอดกล่าวว่าเปิดซี่กรงก่อนอื่นๆคอยสนทนาภายหลัง ท่านฉุดลากเราจะเปิดซี่กรงอย่างไร ความนี้ง่ายดายยิ่ง ท่านเริ่มเคลื่อนกายก่อนเถอะ พางคายมือข้างหนึ่งออก เคลื่อนล่างไปก้าวหนึ่งแล้วยื่นมืออีกข้างหนึ่งตะปบใส่ข้อมือของนางสลับกันใช้สองมือคร่ากลมนางเคลื่อนช้าๆมาถึงข้างซี่กรงเหล็กเตียยี่เหนียกล่าวว่า ปลดปล่อยเราเรายังไม่บรรลุถึงตำแหน่งอันควร เหลวไหล เราเห็นช่องเล็กๆนั้นท่านสามารถยื่นมือสัมผัสถูกชัดๆเตียยี่เหนียอับจนปัญญาเหยียดแขนจนสุดลาจี้ไปยังช่องเล็กๆนั้นซี่กรงเหล็กจึงเลื่อนขึ้นอีกคราทั้งนี้เพราะจากฝ่ายหนึ่งอยู่ภายในอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ภายนอกกล้ากุมกันและกันแนบแน่นทั้งสองจึงถูกเหล็กขวางบนซี่กรงดันขึ้นสู่เบื้องบนเต็งเฮาประกบนิ้วมือข้างซ้ายจี้สกัดจุดเตียยี่เหนียจากนั้นคลายมือจากการคล้ากุมข้อมือของนางแววเสียงดังโครมร่างที่กาอากาศของเตียยี่เหนียล่วงหล่นลงสู่พื้นเต็งเฮารีบฉุดลากนางเข้ามาในคุกแล้วกล่าวกับนางเท่าครทรเล่าซอจื้อ ท่านไฉนถูกคุมขังอยู่ที่นี้ ทั้งนี้เพราะสามวันก่อนถูกประทุษร้ายละแวกเมืองอึ้งเอียงฝ่ายตรงข้ามจึงกล้ากุมมาที่นี้พลังฝีมือของท่านถูกทำลายจริงๆนางเฒ่าครุธรเบิกตาแทบฉีกขาดกล่าวว่า มิผิดเรานับว่าจบสิ้นแล้วน้องเรามาได้อย่างไรกัน ระหว่างทางพบเห็นครุธรแสนรู้ข้าพเจ้าทราบว่าต้องเกิดเรื่องจึงสะกดติดตามมา อ้อเล่าซอจื้อ ท่านทราบสาเหตุที่ถูกคุมขังหรือไม่ นางเฒ่าครุธรผงกศีรษะกล่าวว่า นางแพทยาแซ่แต่เคยลงมาสอบปากคำบอกว่าเยียกงอทรยศต่อป้อม น้องเราเยียกงอเรา มันอาจอยู่ในระหว่างการเดินทางกลับป้อมตอนนี้มันยังไม่ทราบเรื่องดังนั้นพวกเราต้องไปจากที่นี้เสียก่อน น้องเราหากถึงคราจำเป็นท่านก็ปลีกตัวไปก่อนไม่ต้องสนใจเรา เราสูงวัยปูนนี้แม้ตายก็ไม่อะไรขอให้หาทางช่วยเหลือเยียกงอด้วย ความรักความผูกพันที่มีต่อสายเลือดแสดงออกจากวาจาไม่กี่ประโยคนี้อย่างชัดแจ้งเต็งหาวกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวเล่าซอจื้อข้าพเจ้ารุดมาช่วยเหลือท่านไหนเลยสลัดทอดทิ้งท่านโดยไม่แยแสได้ เราเมื่อสูญเสียพลังฝีมือย่อมเคลื่อนไหวไปไม่สะดวก มิอาจทะลวงออกจากถ้ำเสือวังมังกร เต็งเฮาพันหวนนึกถึงสภาพการของเจ้าเบญจทิศกล่าวว่าเล่าซอจื้อถูกจี้สกัดจุดพิการ ทำลายพลังฝีมือไปหรือ ความนี้ไม่ทราบชัดเพียงรู้สึกว่าสูญเสียพลังฝีมือไปเท่านั้น อ้อหวังว่าเพียงถูกตัวยาสยบไว้เถอะ ก้าวพางล้วงไข่มุกขจัดพิษออกยืนทรงต่อนางเท่าเครือทรเอ่ยสืบต่อเล่าซอจื้อรับไปอมไว้ในปากหากแม้พลังฝีมือของท่านเพียงถูกตัวยาสะกดไว้ย่อมขจัดได้ทันที นางเท่าเครือทรยื่นมือรับไปอมไว้ในปากเต็งเฮาเพ่งตาจ้องมองนางผ่านไปชั่วครู่หนึ่งดวงตาที่แตกซ่านของนางเท่าเครือทรกลับเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นเต็งเฮายินดียิ่งนักกล่าวว่าเล่าซอจื้อใช้ได้แล้ว นางเท่าเครือทร คายไข่มุกออกส่งคืนต่อเต็งเฮากล่าวอย่างพุ่งพ่าน น้องเราพลังฝีมือของเราฟื้นฟูแล้ว ตอนนี้ใกล้ยามสี่พวกเรายังคงรีบไปกันเถอะ สตรีนี้เล่านางชั่วร้ายร่านราคะสมควรฆ่าทิ้งจบคำประกบนิ้วที่สกัดจุดชีวิตของเตียยี่เนียพางกล่าวว่าเล่าซอจื้อไม้เท้าของท่านเล่า ไม่ทราบถูกฝ่ายตรงข้ามนำไปทิ้งที่ใดแล้ว อย่างนั้นไปกันเถอะ นางเฒ่ากระทอนสาวเท้าออกจากประตูคุกเต็งเฮาตามติดอยู่ด้านหลังมิคาดแววเสียงโครมใหญ่ซี่กรงเหล็กเลื่อนลงมากักเต็งเฮาอยู่ภายในเต็งเฮาใจหายวาบคิดไม่ถึงว่ากลไกปิดซี่กรงติดตั้งอยู่บนพื้นพวกตนคงบังเอิญเหยียบถูก นางเฒ่ากระทอนก็โพร่งว่า จะทำอย่างไรกัน เต็งเฮาข่มสติกล่าวว่า เล่าซอจื้อเห็นช่องเล็กบนผนังข้างซี่กรงหรือไม่ อยู่ตำแหน่งใดอ้อเห็นแล้ว ลองใช้มือจี้ใส่ดูทันใดลำแสงอันเจิดจ้าสายหนึ่งผวยพุ่งเข้ามา นางเฒ่ากระทอนเหลียวขวับไปอย่างแตกตื่นและเห็นนักสู้สองคนกลับมาถึงหนึ่งในสองมือถือคบเพลิงสาดแสงต้องร่างนางเฒ่ากระทอนอย่างชัดแจ้ง นักสู้ผู้หนึ่งอุทานว่า นางไฉนหลบหนีออกมาได้ ก้าวพางกระชากกระบี่ยาวออกนักสู้ที่ถือคบเพลิงรีบเสียบคบเพลิงไว้บนห่วงเหล็กที่ผนังพางตะปบกระบี่ออกแววเสียงขวับขวับกระบี่สองเล่มกรีดวาบใส่นางเฒ่ากระทอนดุจสายฟ้านางเฒ่ากระทอนไม่ทันกดปุ่มกลไกบนผนังได้แต่หมุนกายไปต้านรับ ทางอุโมงค์คับแคบจำกัด ในมือนางไร้อาวุธและเพลงกระบี่ของสองนักสู้หน้าแตกตื่นยิ่งพอประมือจึงหักล้างกันอย่างดุเดือดระทึกขวัญเต็งเฮาเบี่ยงกายอยู่ด้านข้างไม่ถูกสองนักสู้พบเห็นในใจร้อนรุ่มยิ่งดูท่าทีในหมู่บ้านพบเห็นเหตุเปลี่ยนแปลงแล้วหากปากทางเข้าคุกใต้ดินถูกปิดตายตนเท่ากับตกเป็นตะภาพในไห มิมีทางดิ้นหลุดได้ นางเฒ่ากระทอนใช้มือเปล่าต้านรับกระบี่สองเล่ม ดังนั้นลำบากกินแรงยิ่งมิมีโอกาสไปกดปุ่มกลไกและนักสู้ทั้งสองลงมืออย่างดุดันอำมหิตขายคิดปิดชีวิตเชลยสำคัญให้จงได้หากแม้มีคนบุกลุกมาอีกสถานการณ์จะเลวร้ายสุดอย่างคาดแล้วเต็งเฮาขายพยักในกรงขังต่อให้มีฝีมือสูงเยี่ยมปานใดก็ไม่สามารถทุ่มเทออกเต็งเฮาขบกรามกรอดถลันมาที่หน้าประตูซี่กรงนักสู้ผู้หนึ่งเลือบแลเห็นเข้าพูดโพ่งว่าภายในคุกยังมีคน นักสู้อีกผู้หนึ่งเหลียวหน้ามองมาสมาธิแตกซ่านไปวูบนางเฒ่ากระทอนพอกระแทกฝ่ามือออกร่างของมันก็ซวนเซไปด้านหลังเต็งเฮาฉกฉวยโอกาสชั่ววูบนั้นพุ่งพลังดัชนีแหวกฝ่าอากาศไปเสียงแผดร้องพันดังนักสู้ที่พบเห็นร่องรอยของตนก่อนถูกพลังดัชนีล้มฟุบลงนักสู้อีกผู้หนึ่งหันกายหมายหลบหนีเต็งเฮาจึงพุ่งพลังดัชนีไปอีกคราปากร้องดังว่าไม่อาจปล่อยมันหลบหนีออกไปส่งข่าวได้ เนื่องจากระยะห่างไกลไปนักสู้ผู้หลบหนีเพียงถูกปลายพลังดัชนีจี้ใส่จนฝีเท้าส่วนเซนางเท่ากระทอนรีบผลักดันฝ่ามือออกร่างของนักสู้ผู้นั้นถูกกระแทกจนปลิวไปปะทะกับผนังมันสมองแหลกละเอียดจบชีวิตไปเต็งเฮากล่าวอย่างร้อนรุ่ม เล่าซอจื้อรีบกดปุ่มกลไก มิทันขาดคำปรากฏนักสู้อีกสองคนรถมาสมทบนางเท่ากระทอนก้มกายลงเก็บกระบี่ยาวผู้ตายขึ้นเล่มหนึ่งส่วนมือซ้ายประกบนิ้วจี้ใส่ปุ่มกลไกแต่ทว่ายังชักช้าไปวูบกระบี่ยาวสองเล่มกราดฟาดฟันมาอย่างดุร้ายนางเท่ากระทอนจำต้องปราดกระบี่ไปต้านรับ เมื่อกุมกระบี่กับมือขายตึงสถานการณ์ได้แต่กลับมิอาจปีกตัวไปกดปุ่มเลื่อนซี่กงเต็งหาวร้อนรุ่มใจยิ่งผนึกพลังดัชนีจี้พุ่งใส่ช่องเล็กนั้นด้วยตัวเองพลังดัชนีพอพุ่งใส่ปรากฏสะเก็ดสีดาปิวเวียนว่อนบังเอิญจี้ถูกซี่กงเหล็กเลื่อนขึ้นอีกคราเต็งหาวดีดปราดไปดุดเก่าทันกระชากกระบี่ออกฟาดฟันประกายกระบี่วูบวาบสองคราเสียงแผดร้องดังติดต่อกันนักสู้ทั้งสองล้มฟุบลงเต็งเฮากล่าวว่าเล่าซอจื้อดับคบเพลิงแล้วไปกันนางเท่ากระทอนปลดคบเพลิงลงใช้เท้าเหยียบจนดับไปในอุโมงค์จึงกลับคืนสู่ความมืดมิดดังเดิมเต็งเฮากระชับกระบี่ชิงลำหน้ากล่าวว่าเล่าซอจื้อโปรดติดตามข้าพเจ้ามาชั่วพริบตามาถึงปากทางออกเต็งเฮาเงยหน้ามองไปชั้นบนของบันไดเงียบสงัดปราศจากความเคลื่อนไหว ดังนั้นคลายใจลงดีดกายขึ้นไปดุจสายฟ้าภายในห้องเบื้องบนมิเห็นมีเงาร่างผู้คนเบื้องนอกกับจุดคบเพลิงโชติช่วงสาดแสงสว่างไสวดุจกลางวันเงาคนพลุกพล่านสับสนขายกำลังดำเนินการค้นหาเต็งเฮาเหลียวหน้ามากล่าวเบาเล่าซอจื้อขึ้นมาเถอะ นางเท่ากระทอนทะลันขึ้นมากวาดตาไปยังเบื้องนอกกล่าวว่า ร่องรอยพวกเราถูกพบเห็นแล้วหรือ หาไม่ได้อาจบางทีในหมู่บ้านพบเห็นนักสู้นอกหมู่บ้านที่ถูกข้าพเจ้าสยบไว้แล้วทราบว่าปรากฏศัตรูบุกรุกกำลังตรวจค้นโดยไร้จุดหมาย บัดนี้สมควรทำอย่างไรรอดูสถานการณ์ไปสักครู่ตอนนี้พวกมันคงไม่มาตรวจค้นห้องนี้จึงดังคาดหมายมีนานให้ดังนักสู้เหล่านั้นก็วกไปตรวจค้นสถานที่อื่นมิว่าผู้ใดก็ไม่พบเห็นว่านักสู้ที่ลงมายังคุกใต้ดินปาสนาการไปแล้วเต็งหาวจึงกล่าวเล่าซอจื้อบัดนี้พวกเราไป โปรดเหยียบย่ำก้อนหินสองก้อนที่กึ่งกลางไม่อาจเหยียบผิดพลาดแม้สักก้าวเดียวจบคำนำหน้าออกจากห้องนางเฒ่ากระทอนตามติดอยู่ด้านหลังอย่างกระชั้นชิดตลอดลายทางไร้การขัดขวางมาถึงประตูข้างของหมู่บ้านและเห็นนักสู้สองคนแยกย้ายเฝ้ารักษาอยู่ข้างประตูเพิ่มขึ้นจากการก่อนหนึ่งคนเต็งเฮาทราบว่ามีแต่ข้าคนถ่ายเดียวดังนั้นจึกปราดไปโดยไร้ซุ้มเสียงซ้ายดัชนีขวากระบี่จู่โจมออกด้วยดับความเร็วดุจประกายไฟ นักสู้เฝ้ารักษาประตูทั้งสองกระทั่งเงาคนยังไม่อาจเห็นชัดตาครางหนักๆเพียงครึ่งเสียงก็ล้มลง คนทางขวาโลหิตแปดเปื้อนพื้นดินจนแดงฉานเต็งเฮากวักมือวูบ พุ่งข้ามพื้นที่ว่างทะลันเข้าดงต้นแปะนางเฒ่ากระทอนละลิ้วตามติดมาเร้นกายไปหลังต้นไม้เต็งเฮาลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่าเล่าซอจื้อบนยอดไม้ขึงร่างแหนอกดงไม้มีคูคุ้มครองตึกกว้างห้าวา คูกว้างห้าวายังผิวข้ามไปได้ แต่ร่างแหเหล่านั้นผู้น้องจะสสางให้กับเล่าซอจื้อเองกล่าวจบดีดกายขึ้นอย่างเร่งร้อนถ่ายเทกำลังภายในใส่กระบี่สะบัดกราดฟาดเป็นประกายวงกว้างกิ่งใบปลิวเวียนว่อนเสียงกระพรวนดังระรัว ร่างแหที่ขึงอยู่ตกวูบลง ยอดไม้ถูกถากถางราบเรียบเป็นแถบใหญ่เสียงกระพรวนพอดังเงาร่างผู้คนก็โลดแล่นมายังด้านนี้เป็นจุดเดียวเต็งเฮาผิวกายลงสู่พื้นกล่าวว่าเล่าซอจื้อรีบขึ้นต้นไม้พุ่งข้ามลำน้ำไปผู้น้องจะพิทักษ์คุ้มครองอยู่ด้านหลัง เงาคนฮือโหมมาถึงแสงคบเพลิงสว่างโชติช่วงห้อมล้อมรอบบริเวณอย่างแน่นหนาทางด้านริมแม่น้ำกับปราศจากผู้คนแสดงว่าริมลำน้ำติดตั้งกลไกชั่วร้ายไว้ดังนั้นไม่ต้องเฝ้ารักษานักศึกษาพเนจรคิดไม่ถึงว่าเป็นเจ้าในเสียงว่ากล่าวแต่งวยหงอปรากฏกายขึ้นข้างกายของนางไปบุรุษกลางคนซึ่งร่วมห้องหอกับนาง นางเฒ่ากระทรยืนหยัดกับที่อาจบางทีนางไม่ต้องการหนีเอาชีวิตรอดไปก่อนเต็งหาวกล่าวอย่างร้อนรนเล่าซอจื้อรีบไปมิทันขาดคำนักสู้ป้อมจันทาสี่คนก็ถาโถมเข้ามาเต็งหาวสืบเท้าปราดออกสะบัดกระบี่ฟาดฟันไป โอ้ยโอ้ยเสียงแผดร้องพันดังนักสู้ทั้งสี่ล้มละเนระนาดลงแทบมิอาจจำแนกลำดับก่อนหลังได้ขณะเดียวกันนางเฒ่ากระทรโผล่พุ่งกายขึ้นหลุดวิหกตัวมหึมา ไม่คาดบุรุษกลางคนที่ข้างกายแต้งไว้งอพันลอยตัวขึ้นสกัดขัดขวางสะบัดฝ่ามือฟาดฝ่ากาดออกทั้งสองพากันทิ้งตัวลงสู่พื้นเต็งเฮาขุนแขนแทบคุมข้างสะบัดกระบี่จู่โจมใส่บุรุษกลางคนนั้นโดดสายฟ้าแต่งวยงอแค่นเสียงหนักเสือกกายมาเสือกส่งกระบี่ออกสกัดขัดขวางเปรื่องเปรื่องแต่งวยงอถูกกระแทกถอยไปหลายก้าวบุรุษกลางคนนั้นจึงมีโอกาสชักกระบี่ออกแต่ก็แตกตื่นจนหน้าขาวซีดนางเฒ่ากระทอนได้ประมือกับชายชราผู้หนึ่งหักล้างกันจนชุลมุนวุ่นวายเต็งเหาตาสาดประกายอำมหิตรุ่นคิดขึ้นหากให้เปิดฉากฆ่าล้างผลาญอยากคุ้มครองเล่าสอจื้อหนีรอดได้ ดังนั้นก้าวขวางไปสองก้าวประจันหน้ากับแต้งไว้งอตวาดว่ารับกระบี่ในเสียงตวาดกระบี่ยาวกรีดวาบออกด้วยอานุภาพอันดุร้ายเกรี้ยวกราดครอบคุมใส่แต้งไว้งอแต้งไว้งอตวัดกระบี่ขึ้นปะทะปลดกลางคนนั้นกับจู่โจมกระบี่ใส่กลางหลังเต็งเหาอย่างรอบเลนพลังกระบี่แหวกฝ่ากาดดังหวีดหวิวหน้าแตกตื่นเต็งเหาจู่โจมถึงกลางคันพันหมุนกายกลับพอดีเผชิญกับสภาวะกระบี่ของบุรุษกลางคนนั้นจึงสะบัดกระบี่ไปดุจสายฟ้านี่เป็นแผนที่คาดคิดไว้แต่แรก ต้องการกำจัดบุรุษกลางคนผู้นี้แล้วค่อยว่ากล่าวกันแต่งวยงอตั้งตัวเป็นฝ่ายลับยามกระทันหันไม่สามารถยื่นมือช่วยเหลือได้ โอ้ย เสียงแผดร้องดังโหยหวนบุรุษกลางคนนั้นถูกคมกระบี่กรีดตั้งแต่ใบหน้าถึงปกเสื้อโลหิตฉีดพุ่งดุจน้ำพุล้มฟุบแน่นิ่งไปแต่งวยงอเห็นยอดชูคู่สวาทถูกฆ่าทิ้งหน้าอัปลักษณ์ถึงกับบิดเบี้ยวปั้นยากถาโถมาอย่างขุ่นแค้นอาฆาตเต็งหาวกวาดกระบี่ออกเสียงครางอย่างเจ็บปวดพันดังกระบี่ยาวแต้งไว้งอปลิวกระเด็นหลุดจากมือไหล่ซ้ายได้รับบาดแผลทางยาวนักสู้เจ็ดแปดคนฮือโหมตรงมาประกายกระบี่ผนึกเป็นม่านอันหนาแน่นครอบคลุมลงใส่เต็งเฮาเต็งเฮาหมุนกายดังขวับกระบี่กราดฟาดฟันออกรอบข้าง ในเสียงโลหะปะทะกันดังถี่ยิบเสียงแผดร้องพันดังเงาคนแตกกระจัดกระจายออกบนพื้นปรากฏซากศพฟุบเกลื่อนอยู่สามซากที่ด้านข้างนักสู้ป้อมจันทาสามคนเสือกเข้าหานางเท่าเครือทรร่วมมือกับชายชรานั้นกุมจูโจมใส่เต็งหาวพอเห็นเช่นนั้นจึงดีดกายสอดแทรกเข้าไปสะบัดกระบี่ออกโอ้ยชายชรานั้นล้มฟุบลงเต็งหาวปาดกระบี่ไปด้านข้าง ก็ปรากฏนักสู้อีกผู้หนึ่งล้มลงเสียชีวิตนางเฒ่ากระทอนตวาดก้องกระนำฝ่ามือฟาดออกนักสู้ที่เบื้องหน้าศีรษะแหลกลานตายคามือนักสู้อีกคนหนึ่งลนลานถอยปราดออกจากวงเต็งเฮาเสือกกระบี่ทิ่มแทงไปคมกระบี่ก็ทะลวงใส่ทรวงอกนักสู้นั้นเต็งเฮาดึงกระบี่กลับร้องดังว่าเล่าซอจื้อท่านยังรอคอยอันใดนางเฒ่ากระทอนดีดขวับขึ้นจากพื้นขณะเดียวกันเงาร่างสายหนึ่งโถมลงจากต้นแปะต้นหนึ่งจู่โจมใส่นางเฒ่ากระทอนเต็งเฮาใจหายวูบตนยืนหยัดอยู่บนพื้นไม่สามารถยื่นมือช่วยเหลือได้ทันใดเงาดำกลุ่มหนึ่งพุ่งวาบเข้าหาเงาร่างนั้นแววเสียงแผดร้องโหยหวนเงาร่างผู้คนนั้นกระแทกลงกับพื้นใบหน้าเนืองนองไปด้วยโลหิตสดๆนางเฒ่ากระทอนพอพิวขึ้นบนยอดไม้ก็พุ่งปราดปราดไปตามเส้นทางที่เต็งเฮาถากถางให้ทันทีเงาดำซึ่งโถมจู่โจมใส่คนของป้อมจันทาเป็นเครือทรแสนรู้นั้นเองพอเห็นผู้เป็นนายจากไปก็กระพือปีกติดตามไปเต็งเฮาระบายลมหายใจยาวตอนนี้ตนไม่มีสิ่งใดต้องพวักพวนอีกดังนั้นหันกายไปยังแต้งไว้งอขบกรามกล่าวว่า แต้เสี่ยวเจียท่านล่วงหน้าไปก่อนแต้ซากังก้าวหนึ่งเถอะ กระบี่ของแต้งไว้งอถูกนักสู้ผู้หนึ่งเก็บมามอบคืนให้แล้วแต่นางพอประสานศพกับประกายตาอนามหิตของเต็งเฮาต้องถอยกายไปสามก้าวส่วนหลังปะทะกับลำต้นไม้ขนาดสองคนโอบต้นหนึ่งเต็งเฮาสืบเท้าไปสองก้าวกระบี่ในมือชี้เฉียงสู่ท้องฟ้าแต่งวยงอตวาดก้องว่าพวกเจ้าบุกเหล่านักสู้ที่หลงเหลือได้แต่ถลันเข้ามาพันสะบัดกระบี่จู่โจมออกดุจสายฟ้าคะนองฝน